ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบัวใหญ่ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดนครราชสีมา สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เรียกโดยย่อว่า กศน.อำเภอบัวใหญ่ ตั้งอยู่ที่ถนนรถไฟ1 ตำบลบัวใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ชื่อเดิมคือ ศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอบัวใหญ่ เป็นสถานศึกษาส่วนกลาง แต่เดิมตั้งอยู่ภายในห้องสมุดประชาชนอำเภอบัวใหญ่ แต่เนื่องจากสถานที่มีความคับแคบ จึงได้สร้างอาคารหลังใหม่ขึ้น โดยได้รับความร่วมมือจากประชาชนชาวอำเภอบัวใหญ่ บริจาคเงินสมทบก่อสร้างอาคารหลังใหม่ แล้วเสร็จในปี 2543 เปิดให้บริการประชาชนเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2544 และในเดือนมีนาคม 2551 ได้เปลี่ยนชื่อเป็น ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบัวใหญ่ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบัวใหญ่ มีหน้าที่จัดและให้บริการการศึกษานอกโรงเรียน แก่ประชาชนที่ขาดโอกาส พลาดโอกาส และด้อยโอกาสทางการศึกษา ให้ครอบคลุมพื้นที่และกลุ่มเป้าหมาย โดยมีผู้บริหารสถานศึกษาตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงปัจจุบัน ดังนี้ นายบุญยงครูศรี ดำรงตำแหน่งระหว่างพุทธศักราช 2537 ถึง 2547 นายเกษมบาทโพ ดำรงตำแหน่งระหว่างพุทธศักราช 2547 ถึง 2552 นางอินทิราสงวนวงศ์ ดำรงตำแหน่งระหว่างพุทธศักราช 2552 ถึงปัจจุบัน ภายใต้การดำเนินงานแบบมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษา มีบุคลากรและเจ้าหน้าที่รวม 20 คน ครอบคลุมพื้นที่ดำเนินการ โดยแบ่งเป็นกลุ่มโซนบัวไหม และกลุ่มโซนบัวหลวง กลุ่มโซนบัวไหมประกอบด้วย 1. กศน.ตำบลกุดจอก 2. กศน.ตำบลดอนตะหนิน 3. กศน.ตำบลเสมาใหญ่ 4. กศน.ตำบลโนนทองหลาง 5. กศน.ตำบลหนองแจ้งใหญ่ กลุ่มโซนบัวหลวงประกอบด้วย 1. กศน.ตำบลขุนทอง 2. กศน.ตำบลบัวใหญ่ 3. กศน.ตำบลด่านช้าง 4. กศน.ตำบลห้วยยาง 5. กศน.ตำบลหนองบัวสะอาด 6. สรช.เทศบาล ปรัชญา คุณภาพ คุณธรรม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วิสัยทัศน์ มุ่งมั่น ส่งเสริม พัฒนา และจัดการศึกษาตลอดชีวิตของประชาชนที่มีคุณภาพ โดยการมีส่วนร่วม เน้นคุณธรรม นำความรู้ มุ่งสู่การครองตน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสร้างสังคมอุดมปัญญา และมีความสุขอย่างยั่งยืน อัตลักษณ์ บุคคลแห่งการเรียนรู้อยู่อย่างมีความสุข ผู้ใดที่ได้เข้าศึกษาในหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ของศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบัวใหญ่แล้ว จะเป็นผู้ที่มีทักษะในการเรียนรู้ โดยจะสามารถนำไปใช้เพื่อให้มีวิถีชีวิตที่มีความสุขอย่างพอเพียง เอกลักษณ์ แหล่งเรียนรู้คู่วิชาการ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบัวใหญ่ จัดทำและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ครอบคลุมทุกตำบล ในรูปแบบที่มีองค์ความรู้และหลักสูตรที่หลากหลาย สามารถถ่ายทอดให้ผู้ที่มีความสนใจ ได้นำไปใช้ในชีวิตจริง บทบาทและหน้าที่ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบัวใหญ่ 1. ส่งเสริม สนับสนุน และประสานภาคีเครือข่าย เพื่อการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย 2. จัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย 3. ดำเนินตามนโยบายพิเศษของรัฐบาล และเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ 4. จัด ส่งเสริม สนับสนุน และประสานงานการจัดการศึกษาตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ 5. จัด ส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น 6. วิจัยและพัฒนาคุณภาพหลักสูตรสื่อ กระบวนการเรียนรู้ และมาตรฐานการศึกษานอกระบบ 7. ดำเนินการเทียบโอนผลการเรียน การเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ 8. กำกับดูแลตรวจสอบ นิเทศภายใน ติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย 9. พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย 10. ระดมทรัพยากรเพื่อใช้ในการจัดการ และพัฒนาการศึกษานอกระบบ การศึกษาตามอัธยาศัย 11. ดำเนินการประกันคุณภาพภายใน ให้สอดคล้องกับระบบ หลักเกณฑ์ และวิธีการที่กำหนด 10. ด้วยปณิธานแน่ ประกอบกับบุคลากรมุ่งมั่น การใช้ปรัชญา วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่ชัดเจน ทำให้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบัวใหญ่ ได้รับการยอมรับจากประชาชน และชุมชน ในด้านการจัดการศึกษา ว่าเป็นสถานศึกษาที่ให้โอกาส สร้างโอกาส และสร้างรากฐานคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนได้อย่างเหมาะสม ครบถ้วน ก่อให้เกิดคุณค่าทั้งต่อตนเองและสังคมที่สมบูรณ์ คุณภาพ คุณธรรม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และพร้อมที่จะพัฒนาตนเอง เพื่อเป็นก้าวที่สำคัญที่จะพัฒนาประเทศชาติ และท้องถิ่นต่อไปในอนาคต
ว่าสุดยอดกศน เรียนอยู่นอกโรงเรียนแล้วไง การศึกษาในหัวใจ จะไปให้ถึงเส้นชัยของเรา สุดยอดกศน อยู่ที่หัวใจของเรา ร่วมแสดงพลังให้เขา ได้รับรู้ว่าเราเป็นใคร สุดยอดกศน.